จ้าพี่น้องเจอแล้วจ้ะ อืม จ้ะงาม สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนหกห้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องว่า เบิ่งเห็ดคือเก่าจ้ะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกก็เลยขึ้นมาซ่อมเบิ่งหม่องเคยได้เคยเก็บจ้ะพี่น้องว่าสิมีบ่ ไปจ้ามาลุ้นกับสาวฝนเบิ่งจ้ะพี่กาที่มาวันนี้กับป้าบ้านน้องเมฆตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกคือเก่าจ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้าสาวฝนก็มากับแฟนคือเก่าจ้ะ
สวัสดีครับผม
ไปจ้าพี่น้องไปลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิมีบ่ ฝนตกหนักอยู่จ้ะเมื่อคืน ตกแต่เมื่อวานเห็นเนาะ เขามาพันเห็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็มีคนมาซ้อมคือกันจ้ะ ตามปกติแถวนี้ออกเบิดเลยจ้ะนี่ ขันบ่เห็นก็สิได้พาพี่พาน้องไปตามหาเห็ดเผิ่งเห็ดกอคือเก่าล่ะจ้ะ แต่ว่าออกเขาว่าออกอยู่ป่ายางนาแต่ว่าสาวฝนไม่ได้ลงไปเนาะจ้ะคนคือสิหลายมาหอดกันสายๆเลย ไปจ้าถ้าลุงกับสาวฝนจ้ะพี่น้อง จ้าสาวฝนก็ลงมาหอดป่าล่างแล้วจ้ะบ่มีพี่น้อง จ้า สาวฝนเจอจ้ะเห็ดขาวดินดอกแรกของเฮานะจ้ะ จ้า เห็ดปวกส่วนที่สาวฝนเคยเก็บก็บ่ทันออกจ้ะ น่าจะเป็นรอบต่อไปมันพี่น้อง เห็ดกอใหญ่จ้ะพี่น้องตอนนี้สาวฝนก็เปลี่ยนบ้านแล้วเนาะจ้ะ มา สำนักสงฆ์น้องจองห้องให้จ้ะบริยูบ้านน้องเมฆ จ้าเดี๋ยวก็สาวฝนเมืองพี่น้องจะได้พ่อแกงมาวันนี้ แกงนะจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลยจ้ะ เห็ดผึ่งขาเตี้ยพี่น้อง งามเลยจ้ะ จ้านี่พี่น้อง พอเฮ็ดบดเฮ็ดคอนจ้ะ อ่อนๆพอแกงเลยจ้ะ กาที่สาวฝนมาตอนนี้กะ บ้านโบกเนาะจ้ะตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกพี่น้อง งาม สาวฝนได้ยินข่าวว่าเห็ดผึ่งออกจ้ะ ก็เลยมาเลย อุ้ย นี่พี่น้อง แกงกินเมื่อวานนี่แซ่บแห้งจ้ะ มาดูน้ำกันว่าสาวฝนสิมานเห็ดผึ่งบ่จ้ะมื้อนี้ จ้ะ แห้งข้ามเลยพี่น้องอุ้ย สาวฝนมาหอดปลาฝากกระหองว่าจ้ะ เห็ดแดงน้ำมาพี่น้อง อู้ปลาหอง สาวฝนสิได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งบ่เนาะ ห้องแห้งเลยจ้ะ จ้ะเห็ดข้าวดิน ผึ่งแดงข้ามพี่น้องขี้เก่าเขา จะอีกดอกหนึง เจ้าเก็บไปคือดอกใหญ่พี่น้องสาวฝนก็ได้ดอกหน่อย นี่จ้ะ จ้าพี่น้องเจอแล้วจ้ะ อืม จ้ะงาม โอ้ยพี่น้อง มาตุปุกเลย จ้ะ แกงแสบเด้อจ้ะเห็ดผึ่งข้าม จ้าพี่น้อง ถ้าคนมาขอดอกว่าไง ยังไงจะเอาจากว่าติดทาง เปิดเลย
สาวฝนคือมาสาย
สาวฝนยังข้าไปเลาะตามเห็ดปวก อยู่บ้านน้องเมฆอยู่จ้ะ อุ้ยหัวรุดด้วยพี่น้องนี่สาวฝนสูนเลย ตามเห็ดปวกกับบ่มีจ้ะ พอดียินข่าวจ้ะ ทักถามเอื่อยเล่าเราก็บอกว่า บ้านโบกเนาะจ้ะ นั่งออกมือแรกพี่น้อง ผึ่งแดงครามจ้ะ
มาฮอดฝนตก
แม่นมาหอกับฝนตก
เก็บข้าว
เฮ็ดก็ เฮ็ดก็ได้เก็บข้าวหนึงอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าฝนตกฝ่าห้อง สาวฝนก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่พี่น้องเบิ่งเบิดสู่ช็อตสู่ตอนเนาะจ้ะเนาะ บางช็อตก็บ่ได้ถ่าย ฝ่าเหลี่ยมแตกเปี้ยงเป็นเปี้ยงอยู่พี่น้อง จ้ะ จ้ะ นี่พี่น้อง จ้ะ นี่พี่น้อง จ้ะ สาวฝนนี่ตามจนพอหั่นนะจ้ะเฮ็ดนะ เราที่มีฝนมากอะเฮ็ดเกิดเลยจ้ะพี่น้อง จ้า สองดอก ดอกหน่อยก็มีจ้ะพวกไว้ จ้ะ มาสาพี่น้อง ไหนกูจุ่มเนาะ แดงน้ำมากจ้ะ โอ้ยเวลาก็ค่ำแล้วพี่น้อง เฮ็ดปวกพี่น้อง โอ้ยพอถอยลายจะสู้ก่อน จ้า จุ่มของเขาของใครจ้ะมีจุ่มเดียว จ้าไปดูน้ำกันอีกจ้า มาพี่น้องสาวฝนเห็นแล้วจ้ะ จ้า จุ่มเห็ดกอใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดสาวฝนพี่น้อง ว่าตอนสาวฝนมาหอดฝนตกเนาะจ้ะมาพอสองโมงจ้ะ บ่ได้ทายทำฟ้าห้องฟ้าเหลื่อมพี่น้องนี่ ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้ะนี่ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะพี่จ้าพี่น้องเพราะว่าสาวฝนก็บ่ได้ถ่ายจ้ะฝนตก ฟ้าห้องอย่างหนักเลยจ้ะ เสียดายนะจ้ะพี่น้องบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะงามมีดอกใหญ่ๆมันนี้มากกับพ่อฟูกพ่ออยู่ สองหมู่ใหญ่จ้ะแล้วก็ หมู่ที่สามก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วจะดอกหน่อยหมู่สี่ก็ดอกหน่อยจ้ะ อะไรสี่หาหมู่เนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นดอกหน่อยอยู่จ้ะเอาบ่ได้ เฮ็ดเฮาก็ถือว่ามันสุดยอดนะจ้ะมาหอด ก็ประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองพี่น้อง สาวฝนก็เก็บแน่ ไปจ้าลุ้นกันอีกว่าสิมีบ่จ้าหาออกไปหารถจ้ะพี่น้องค่ำแล้วไปจ้าพี่น้องเดินทางออกไปหารถจ้ะ กาติสาวฝนมาเมกับป้าบันบกจ้ะ ตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะหมายสุดท้ายของสาวฝนก็มาหาอยู่ หมองทางแยกวัดนี่จ้ะ ที่พักสงฆ์ห้วยสะพุงเนาะจ้ะ สาวฝนก็ไม่ได้ขึ้นไปไกลเลยจ้ะมื้อนี้ ก็มาหาอ้อมๆแถวนี้แหละจ้ะ ถ้าผู้ใดมากอะมันก็มีเห็ดรวมบอกนะจ๊ะพี่น้องเห็ดขาวดิน เห็ดแดงน้ำหมากนี่แหละจ้ะเห็ดผึ่งไข่ก็มีเป็นบางส่วน ถ้าผู้ใดหูโฮมเคยเก็บ เห็ดผึ่งแดงข้ามก็มาหาเลยจ้ะเพิ่นออกอยู่จ้ะ ไปจ้าพาพี่พน้องเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้องสาวฝนพาพี่พน้องกลับบ้านแล้วจ้ะค่ำเลย ก่อนสีเขาในป่าก็มีขายอนุรักษ์อยู่นะจ๊ะเนาะ ด่านแหละ บรรยากาศเขื่อนห้วยสะพุงจ้ะพี่น้อง เขื่อนห้วยสะพุงจ้ะพี่น้อง ก็แนมสอด ผู้บ้านน้องแสงเลยนะจ๊ะคุณ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามค่ำจากก่อนกลับบ้าน จ้า สำหรับมื้อนี้สาวฝนกลับบ้านก่อนจ้ะพี่น้องขับรถอีก เกือบเป็นร้อยโลพุ่นนะจ้ะ กว่าจะถึงบ้านคงสิมืดจ้ะมื้อนี้มาพิกัดสามบ้านพุ่น สวัสดีจ้า